เข้ามา8 งวดแล้วเนี่ย
8งวดเหรอครับผม
แต่ข้างบนเนี่ยเน้นบนอย่างเดียวไม่แล้วไม่ต้องกลับตัวด้วย
เน้นบนอย่างเดียว เป็น
งวดนี้ผมก็เหลือ10,000 บาท
โอ้ ถูกทุกงวดเลยครับผม
โดนทุกงวดเลยงวดนี้ก็โดน51บนเนี่ย
โอ้โห ขอกราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้อง FC ทางบ้านทุกท่านนะครับผมขอต้อนรับเข้าสู่ทางช่องนะครับผมช่องโอปอพารวยช่องปอพารวยช่องปออีไตนะครับผมแฟนเพจเซียโอปอนะฮะโอปอพารวยแฟนเพจแล้วก็ปอพารวยนะฮะครับวันนี้เราจะมาตามแนวทางของ อาจารย์นะครับ อาจารย์8ริ้วคน8ริ้วนะครับ FC ครับเป็นเลขคำนวณนะฮะเพิ่งติดต่อกันได้นะครับผม ถูกมาแล้ว7งวดนะครับทางช่องก็อันนี้เป็นครั้งแรกนะครับที่ได้มีโอกาสได้ถ่ายทำเนาะหลังจากที่หาเบอร์กันไม่เจอนะครับผมติดต่อกันไม่ได้เลยนะครับ7งวดนะฮะเป็นบนอย่างเดียวนะครับผมตัวเลขจะเป็นยังไงนะครับผมเดี๋ยวเราลุ้นมารับชมรับฟังพร้อมๆกันนะครับครับใครที่เข้ามาแล้วก็อย่าลืมนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้นะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางช่องด้วยนะครับทางช่องเสนอไว้เป็นเพียงแค่แนวทางเท่านั้นนะครับผมโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับผมครับแนวทางของอาจารย์ คน8ริ้วจะเป็นตัวไหนนะครับเดี๋ยวเรามาลุ้นมารับชมรับฟังไปพร้อมๆกันครับผมเดี๋ยวสวัสดีครับเซียน8ริ้วครับผม
ครับผม
โอ้ไม่เจอกันนานครับคิดถึงอยู่นะ
<laughs> ผมก็ดูพี่อยู่นะตามปู่อะไรตามอะไรดูอยู่เลย
โอ้ครับผม
ตอนนี้หาเบอร์ไม่เจอก็เลยในหน้าดูที่ YouTube ก็ไม่มีเบอร์ขึ้นก็เลยไม่ได้โทร
ตัวเสียดายครับ
มันเข้ามา8 งวดแล้วเนี่ย
8งวดเหรอครับผม
แต่ข้างบนเนี่ยเน้นบนอย่างเดียวไม่แล้วไม่ต้องกลับตัวด้วย
เน้นบนอย่างเดียว เป็นสูตรคำนวณเหรอครับ
แต่งวดนี้ หวยมันเหลือ22 หาง
อ๋อทั้งมันมีทั้งหมด22หาง
มันไม่แน่เราบางงวดก็24 25แต่งวดนี้เหลือ22
โอ
สมมติว่าเราแทงตัวละ100ใช่ไหม
้ ครับ
โดนมาเรา 7,000เนี่ยลงทุน 2,200 เราก็ยังเหลือนะ
โอ้
เนี่ยแต่ผมเล่นงวดละ500งวดหมื่นกว่างวดนี้ผมก็เหลือ10,000 บาท
โอ้ ถูกทุกงวดเลยครับผม
โดนทุกงวดเลยงวดนี้ก็โดน51บนเนี่ย
โอ้โห
มันเข้ามาเนี่ยตั้งผลจริงสูตรนี้สูตรใหม่ผมทำเองเนี่ย
ครับ
8 งวดติดแล้วเข้ามา4 เดือนแล้วอ่ะ
8งวดติด4เดือน โอ้ ทางช่องไปอยู่ไหนมาเนี่ย
เข้าทุกงวดเลยอยู่ตวงอยู่คู่นึงอ่ะ
ครับ ครับผม
ไม่พลาดครับ
อืม
เดี๋ยวลงให้ FC ดูเผื่อให้ตามแทงตัวละ100ก็ได้แต่คนมีเงินแทงเยอะหน่อย
ครับ
เอาแม่จดไปเลยไหมเนี่ย
โอเคครับผมบนอย่างเดียวใช่ไหมครับกลับด้วยไหมครับนี่
บนอย่างเดียวแล้วล่างไม่ต้อง
ครับผม
แล้วไม่ต้องกลับตัวด้วย
ไม่กลับเลยใช่ไหมฮะ มีตัวไหนบ้างครับ
ครับเป๊ะหมดนะ เอานะ
พร้อมแล้วครับผม
50
50
01
01
02
02
03
03
52
52
53
53
43
43
56
56
47
47
45
45
36
36
31
31
50
50
68
68
32
32
76
76
40
40
06
06
41
41
แล้วก็ 16
แล้วก็ 16
42
42
26
26
พี่ลองนับดูได้ครบ22ตัวไหม
1 2 3 4 5 4 20ครบครับครบครับผม
นะไม่งั้นผมไอ้นี่จะหาเบอร์โทรมาหาพี่หนาไม่เจองั้น
โอ้มัน
FC โดนกันเยอะ เข้าทุกงวดไม่มีพลาด
ไม่กลับใช่ไหมครับ
อาจารย์ไหนว่าเด็ดๆเนี่ยสูตรนี้แน่นอนป่ะ
ไม่กลับใช่ไหมครับชุดนี้
ไม่ต้องเลยกงๆเลยเล่นกงๆเลยอ่ะ
บนอย่างเดียว
แต่เดี๋ยวงวดหน้าถ้าเกิดงวดนี้เข้านะมันแล้วแต่งวดจะมาเท่าไหร่ผมคำนวณเนี่ยนะ
ครับ
แต่งวดนี้มันคำนวณได้22ตัวเองลงไง22
ส่วนมากจะเป็นสองตัวเหรอครับ
2ตัว3ตัวไม่มี3ตัวมันคำนวณแล้วไม่เข้า
โอ
เอาเล่น้ 2ตัวก็พอแล้ว3ตัวมันยาก
ครับ
จะเอามีตัวเน้นให้สัก5หางเอาไหมล่ะจดไว้
อืม เอาเอาครับผมนี่แหละครับต้องการครับผม
ตัวเน้นนะคือถ้าคนนั้นๆก็เล่นตัวเน้นก็ได้
<chuckles> ครับ
มี32
32เดี๋ยวผมหาก่อนมันเยอะเดี๋ยวนะครับ
42
<chuckles> 32
4 42
42ครับผม
26
26
แล้วก็52
แล้วก็52เดี๋ยวผมหาก่อนอยู่ตรงไหนโอเค
02 ตัว
แล้วก็02ใช่ไหมครับ
5ตัวเนี่ยไหม
ครับ5ตัวครับผมอันนี้คือตัวเน้นเหรอครับ
เนี่ยตัวเน้นเนี่ย แต่ข้อสำคัญนะแต่ตอนนี้เราเล่นเยอะหน่อยแต่ต้องแทงทุกตัวนะบางทีมันก็ไม่มาตัวเน้นหรอก
อ๋อ
แต่ไม่ออกในกลุ่มอยู่ในกลุ่มนี่แหละ
ครับ
ก็8งวดไม่พลาดเลยอ่ะ
8งวดไม่พลาดเลย
งวดที่แล้วว่าเข้า46บนอ่ะ
ครับ
ผมโดนทุกงวดแต่ผมต้องลงทุนเยอะตัว500หมด
อืม
500เนี่ยงวดที่แล้ว24ตัวใช่ไหม
ครับ
20ตัวเท่าไหร่อ่ะ10,000อ่ะ
ครับผม
12,000ใช่ไหม
ถูกทุกงวดเลยใช่ไหมครับนี่ ถูกงวดละเท่าไหร่ครับผม
ถูกทุกงวด 8 งวดมาแล้วไม่ผิดเลยอ่ะ
อ๋อถูกงวดละเท่าไหร่ครับอาจารย์ครับ
ก็ผมก็บางทีก็ถูกว่า500อ่ะ
โอ้
500เนี่ยหักก็10,000กว่าบาทก็ยังเหลือ20,000กว่านะ
ถูกงวดละ20,000เลย
เหลือประมาณ 17,000 18,000อะไรเงี้ยเหลือแทบทุกงวดอ่ะ
โอ้ ครับผมแต่ว่ามัน22หางนะครับผม
แต่เลขมันเยอะนะเลขมันเยอะแต่แน่นอนรับประกันได้
โอ
เพ้ราะเราเล่นเลขน้อยๆโอกาสพลาดมันเยอะ
ครับ
ใช่ไหม สมมติว่าให้อาจารย์เนี่ยให้เด่นมา3-4หางที่ไม่เข้าเราก็เสียตังค์แล้ว
ครับ
เนี่ยผมไอ้มันมีอยู่3-4คนก็โทรมาหาผมในงวดที่แล้วเนี่ยเขาจำเบอร์แล้วโดนทุกคนเลย
โอ้
ผมให้ไว้อ่ะโดนทุกคนเลยอ่ะ
8งวดนะครับ
8 งวดติดเลยมันตั้งมาเนี่ยแล้วมัน
ติดติดกันเลย
ติดแล้วไม่ผิดเลยโดนทุกงวดเลยออกตัวไหนตัวนั้นเลย
โอ้สุดยอดเลยครับผม อืมถือว่า
โดนทุกงวดอะพี่ลองดูนะบอกลองเอาลงให้ฟรีดูถ้าเกิดเขาสนใจก็แทงไปทุกตัว
ถือว่า ครับผม
แต่ก็มีตัวเน้นให้แล้วพี่ก็ลงไปให้เขาดูแล้วกัน
ตัวเน้นจะมีอยู่5หาง
5 หางครับ
ครับแต่ก็ไม่การันตีว่าจะออกภายในตัวเน้นใช่ไหมครับ
ใช่ไม่การันตีแต่ต้องแทงทุกตัวนะ
โอ้แต่ว่าไม่ต้องกลับใช่ไหมครับเซียนครับ
ไม่ต้องเลยกงๆมาเลย
ตรงๆเลยเนาะ
ผมมั่นใจเลยเนี่ยแล้วปีเนี้ยผมทั้งปีเลยถ้าทำสิ้นปีนี้เดี๋ยวว่ากันใหม่
ครับ
จะมาสูตรเดิมนี่ก็ออกกันทั้งปีอ่ะไม่ผิดอ่ะ
โอ้ โอ้ทั้งปีเลยนะครับ
ไม่เคยลงล่างเลยเลขผมเนี่ยที่ทำมาเนี่ยอยู่เป๊ะเป๊ะหมดเลยงวยแล้วอยู่ตึบเลย51
โอ้งวดเมื่อกี้ 51
ทีนี้เราจับ3ตัวไม่ถูกไง
ครับ งวดเมื่อกี้ 51 เนาะ
แน่นอนเลย ฮะ
งวดเมื่อกี้ 51ใช่ไหมครับ
เข้าครับ 51เต็มๆเลยโดน500อ่ะ
โอ้
500ผมก็เหลือ 17,000 18,000 แทงไว้ก็10,000 กว่าบาทนะ
โอ้ถูกงวดละหมื่นกว่าบาท
เพราะ 500 35,000
ครับ โอ้ยไม่ธรรมดานะครับถ้าถูกงวดละหมื่นกว่าบาท 20,000
โอ้ได้ทุกงวดเลยผมว่าผมดูอาจารย์ไหนก็แจ๋วไม่เอาผมเอาหวยผมดีกว่า จริง
<laughs> ครับ
นี่หลวง10,000
อืม
กว่าบาท8 งวดเหลือแล้ว80,000 ร่วม 90,000 นั่นแหละผมเหลือตังค์
โอ้
สบายเลยส่งรถได้สบายสบายนะ
เหลือเก็บใช่ไหมครับนี่ เหลือเก็บ8-9 หมื่นเลยเหรอครับ โอ้โอ้ดีใจด้วยครับผม
ส่งรถผ่อนรถมั่งก็ยังเหลือนะ
โอ้
ที่เหลือก็ไว้กินไว้อะไรสบายเลยแบบลอยลำเลย
ครับ
เนี่ยเขาเมื่อคำนวณสูตรใหม่
ครับ
เอากำลังวันมาบวกกันแล้วก็ มันได้ทั้งหมดนะ
ครับผม
24มั่ง25มั่ง22มั่ง23มาแล้วแต่งวดนี้ไม่ได้น้อย
ครับ
22ตัวก็เป๊ะหมดอาจจะห้ามลงล่างนะลงล่างผมไม่รับประกันนะ
ไอ คือบนอย่างเดียว
บนอย่างเดียวเลยชัวร์ๆเลย
ไม่ ไม่ต้องกลับ
ไม่ต้องกลับตัวด้วย
โอ้โหแสดง
ถ้าคือไม่ออกก็คือผิดไปเลยเนี่ย
ครับผม
ใช่ครับผมลองดูแล้วกันนะครับพี่ครับ
ครับผมครับ
อ้าวแล้วหาเจอเบอร์เจอได้ไงครับเนี่ย
ผมไปจดไว้แล้วผมไปค้นในสมุดแล้วผมเจอ
โอ้ ผมหาเบอร์พี่พยายามดูมันโทรมันไม่เจอก็โทรไปเจ็บโทรบอกลงตั้งนานแล้วตั้งงวด3 งวด 4โอ้เข้ามาตลอดนี่ไม่ผิดเลย
โอ้ยเสียดายครับเสียดาย คือ ครับโทรศัพท์มันเสียแล้วเบอร์มันหายไปเลยครับ
เลยอ๋อ
เพิ่งไปค้นหามาเจอครับผม
โอ้แม่ฟุกเลย
โอ้ ผมคิดถึงพี่ว่าโอ้
ลองดูนะพี่นะโชคดีครับผม
ครับขอบคุณครับผม
ครับสวัสดีครับ
ครับขอบคุณครับพี่ครับ ครับผมอันนี้ก็เป็นแนวทางนะครับผมของเซียน8ริ้วหรือว่าคน8ริ้วนะครับบางท่านอาจจะเจอ ตัวเลขตกใจนะครับผมอย่าเพิ่งตกใจนะฮะคือเป็นตัวเลขสูตรคำนวณของอาจารย์นะครับเนาะครับ22ชุดนะครับแต่เป็นบนอย่างเดียวนะครับผมไม่ต้องกลับนะครับส่วนในวงกลมก็ไม่การันตีว่าจะออกหรือไม่ออกนะครับผมนะฮะอาจารย์ก็ เป็นชอบส่วนตัวนะครับเนาะครับแนวทางนะฮะเป็นแนวทางนะครับ22ชุดนะครับผมบนอย่างเดียวไม่ต้องกลับนะครับถูกจนมีเงินเก็บ 8-9 หมื่นเลยนะครับ FC ครับผม8งวดติดเนาะครับยังไงก็ต้องขอขอบคุณพ่อแม่พี่น้องทุกท่านนะฮะที่ได้เข้ามารับชมรับฟังจนจบคลิปนะครับผมอย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กับทางช่องด้วยนะครับคลิปนี้ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้นะครับผมเจอกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับ